ทำไมเราไม่ควรเปรียบเทียบงานแต่งของตัวเองกับคนอื่น การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไม่ได้ก่อให้เกิดผลดีอะไรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฐานะ เรื่องความรัก ลามไปจนถึงเรื่องของการจัดงานแต่งงานที่ไม่ควรเปรียบเทียบกับคนอื่นอย่างเด็ดขาดค่ะ PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิง มีเหตุผลมาบอกกันค่ะว่าทำไมคุณไม่ควรจะเปรียบเทียบงานแต่งของตัวเองกับคนอื่น 1. ความพิเศษของแต่ละงานแตกต่างกัน แม้ว่าคุณอยากจะจัดงานแต่งริมหาดส่วนตัวเหมือนกับเพื่อนสนิทผู้มีฐานะ แต่ถ้าหากลองมองดูเงินในกระเป๋าแล้ว อาจจะต้องผิดหวังนะคะ ดังนั้นก็ไม่ควรจะรู้สึกแย่กับตัวเอง แต่ควรจะหันมาพอใจในสิ่งที่คุณมีดีกว่าค่ะ แม้จะไม่ได้จัดงานแต่งงานอย่างที่หวัง แต่จำไว้ว่าความพิเศษมันไม่ได้อยู่ที่สถานที่ แต่อยู่ที่ความรักความอบอุ่นของคู่คุณต่างหากค่ะ 2. ต้นทุนในการจัดงานไม่ได้บอกว่างานนั้นสมบูรณ์แบบ คุณอาจจะรู้สึกน้อยใจในโชคชะตาที่ไม่สามารถจัดงานวิวาห์ในโรงแรมสุดหรูที่มีไวน์เลิศรสมาเสิร์ฟได้ แต่อย่าลืมนะคะว่าเงินไม่สามารถเนรมิตความสมบูรณ์แบบได้ หากแต่เป็นความจริงใจและการใส่ใจที่จะดูแลแขกเหรื่อในงานต่างหากค่ะ บางทีการจัดงานแต่งงานเล็กๆ อาจจะทำให้คุณเข้าถึงและพูดคุยทักทายกับทุกคนได้ บรรยากาศน่าจะเป็นกันเองกว่านะคะ 3. คุณเข้าใจจุดประสงค์ของการแต่งงาน อีกหนึ่งเหตุผลสำคัญก็คือคุณควรจะเข้าใจจุดประสงค์หลักของการจัดงานแต่ง เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครๆ เพราะงานแต่งงานไม่ใช่งานแสดงฐานะว่าบ่าวสาวของคุณร่ำรวยแค่ไหน แต่เป็นการจัดงานแต่งงานเพื่อให้เกียรติครอบครัวของกันและกันต่างหากค่ะ 4. การเปรียบเทียบจะทำให้คุณรู้สึกแย่ ข้อสุดท้ายเลยนั่นก็คือ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามค่ะ การเปรียบเทียบจะทำให้คุณรู้สึกแย่ เพราะคุณจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังจัดงานแต่งเพื่อแข่งกับคนอื่น ดังนั้นไม่ว่าคุณจะมีฐานะอย่างไร หรือมีแขกมาร่วมงานมากแค่ไหน ก็ไม่สำคัญเท่ากับความรักและความจริงใจของคู่บ่าวสาวนะคะ รู้แบบนี้แล้วใครที่ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม หยุดได้แล้วนะคะ เพราะมันจะยิ่งทำให้คุณไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ